ขุดกันสนั่นนางเอกดังคนนี้ที่เคยเป็นมือที่สามรักกันได้เพราะสามีเก่า นัทมีเรียตั้งคำขาด อั้มอธิชาติ อดีตเคยผิดพลาดมีครั้งสองคือจบกันชาวเน็ตแห่ขุดคุยนางเอกดังที่ทำให้อั้มอธิชาตินอกใจนัทมีเรีย หลังจากที่นัทมีเรียนักร้องสาวชื่อดังภรรยาอั้มอธิชาติเผยชีวิตครอบครัวแต่งงานจะสี่ปียังไม่มีทายาทโดยนัทยังยอมรับกลางรายการว่าเคยจับได้ว่าอั้มแอบมีกิ๊กผู้ชายก็ต้องมีอยู่แล้วเรื่องแบบนี้แต่กลายเป็นข้อตกลงกันว่าต่อไปห้ามมีอีกคนเราต้องเคยผ่านจุดนั้นเคยผิดพลาดกันถือว่าเป็นอดีตไปแล้วมีครั้งที่หนึ่ง สองแต่ครั้งที่สามห้ามแล้วเขาหมดโควต้าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราแน่นแฟนมากขึ้นอีกต่างหากล่าสุดชาวเน็ตพากันขุดคุยว่าหญิงสาวที่เคยเป็นกิ๊กกับพระเอกอั้มอธิชาติเป็นใครกันแน่ซึ่งมีหลายกระแสมากแต่ส่วนใหญ่โฟกัสไปที่นางเอกคนหนึ่งซึ่งเคยร่วมงานกับอั้มอธิชาติและสนิทสนมกันอย่างมากจนเกิดข่าวลือกันหนาหูเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนข่าวลือเรื่องนางเอกปริศนากิ๊กกับพระเอกอั้มกลับมาเมาส์กันกระหึ่มโซเชียลอีกครั้งหลังเกิดกระแสดราม่าชั่วข้ามคืนของพระเอกโป๊ปธนวัฒน์ซึ่งหากทุกคนจำได้ครั้งหนึ่งสาวนัทมีเรียนั้นได้เปิดใจกับรายการดังรายการหนึ่งครั้งแรกถึงสาเหตุที่ได้มาพบรักกับพระเอกปากแดงอั้มอธิชาติซึ่งสาวนัทมีเรียเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าจุดเริ่มต้นคือมาเจอกันที่งานบุญตอนนั้นคุณเต๋าสมชายบวชนัทก็ไปร่วมงานบวชคุณเต๋าคุณอ้ำเป็นน้องรักของคุณเต๋าอยู่ก็เจอกันในงานบวชแล้วหลังจากนั้นก็ชวนไปทำบุญตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องชวนทำบุญแล้วเราก็ไปทำบุญด้วยกันซึ่งหลังจากได้ทำบุญด้วยกันก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันจนได้แต่งงานจนถึงปัจจุบันอั้มมีเรื่องทำให้นัทหึงหวงบ้างไหมนัทอยู่กันมาจะไม่มีเรื่องหึงหวงเพราะเขาไม่นอกลู่นอกทางกลับบ้านตรงเวลาอั้มเป็นคนติดเมียอั้มจะว่าติดก็ได้ผมจะทำงานเช้ามีถ่ายละครจะรู้ว่าเขาตื่นก็เมื่อเปิดดูโซเชียลเขาไปกดไลค์คนอื่นไปคอมเมนต์เราก็แบบเอ๊ะนี่ภรรยาเราหรือเปล่าทำไมเรารู้พร้อมชาวโลกก็เลยออกกฎว่าตื่นมาทักทายคนในบ้านก่อนเรื่องการมีเบบียังดำเนินการต่อหรือเปล่านัทถอยแล้วค่ะอยู่บนความเข้าใจแล้วเราเต็มที่สุดๆแล้วและตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิตมากแล้วเมื่อไรก็ตามที่เราทำทุกอย่างสุดความสามารถของเราแล้วเราจะไม่เสียใจทานยาทุกอย่างวิทยาศาสตร์แต่ไสยศาสตร์ไม่เคยทำนะแค่สวดมนต์ไหว้พระอั้มบางคนบอกว่าอยากมีลูกต้องไปขโมยของเด็กมาคือที่บ้านจะมีโกดังสำหรับของเด็กนัทไปเอาของแอฟมาแล้วแอฟไม่รู้นัทขโมยมาจริงๆเอาผ้าอ้อมน้องมาอั้มพอเขากลับมาบ้านเขาก็ตื่นเต้นดีใจนิดนึง